แฮมเอ้ย มานี่เร็วหน่อยเนาะ
มาร์ตินครับ
แฮมเอ้ย ไหนเข้าไปทางไหน
ปากเป็ด
พี่เข้าไปทางไหน เข้าไปทางไหน
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ตกค่ำเย็นมาวันนี้แกเอ้ย หลังจากที่ฉันรดน้ำต้นไม้บนไร่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก็จิมาหาเลาะเก็บใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ไปทำน้ำยาขนมจีนให้พ่อฉันนั่นแหละจ้า มีการโทรมาบอกว่าวันนี้จิกลับบ้านเด้อ ทำน้ำยาขนมจีนรอพ่อเด้อ ว้าย แกเอ้ย ทีนี้ก็งานเข้าฉันอย่างคักเลยแล้ว งานเข้าย้อนอะไรน่ะนี่แกเอ้ย ฉันก็ไม่ได้เตรียมคงเตรียมเครื่องไว้เนาะ ทีนี้ก็ต้องมาหาเลาะเก็บเอาแบบนี้แหละจ้ะ ก็จักวันนี้เครื่องจิครบไหมดอก น้ำยาขนมจีนก็ได้ ที่ทำน้ำยาขนมจีนนี่นะ เส้นขนมจีนก็ยังไม่ทันมีเลยเด้แกเอ้ย ฉันก็เลยได้โทรไปบอกพี่ชายฉันว่าถ้าเลิกงานมาแล้วนะ ให้แวะซื้อขนมจีนกับตลาดนัดนะ หม่องใกล้ๆที่ทำงานมันนั่นแหละจ้า เขาก็จะมีตลาดนัดทุกวัน ให้ซื้อมาจัก 2 โลแกเอ้ย ดีนะว่ามันยังไม่เลิกงาน ถ้าไม่อย่างนั้นนะแกเอ้ย ฉันนี่แหละจ้า งานเข้าอีกเช่นเคย ก็ได้วิ่งไปซื้อนั่นแล้ว ไม่ใช่ใกล้ๆเด้ 20-30 กิโลนั่นแหละจ้า อยู่ในไร่ในดงมันก็อย่างนี้แหละเนาะแกเอ้ย มันไม่คืออยู่อย่างในเมืองดอกจ้า เวลาที่หาซื้อเขาซื้อของนี่มันก็สะดวกสบายกว่ากันเนาะ เครื่องที่ฉันจิใส่ต้มกับปลานี่นะแกเอ้ย ก็จะมีกระเทียม หอมแดง กระชาย ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พริกแห้งนี่แหละจ้า อยู่ตามซอกผ้าใบ ตามซาเล้ง ขนาดเชือกอะไรที่รัดไว้นะ มันเข้าไปอยู่ ไข่เต็มเลย
ฉีดยา ฉีดยาเนาะ ว่าหามันให้มันหมด เคยหมดจักที
พอแต่ค้างน้ำเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วแกเอ้ย หลังจากนั้นทีนี้ฉันก็จิใส่เกลือลงไปหน่อยนึง เสร็จแล้วทีนี้ก็ตามด้วยเครื่องที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ละจ้ะ ลงไปต้มเลย ก็ต้มไปจนว่าน้ำมันออกกลิ่นหอมแล้วจ้ะแกเอ้ย ทีนี้ฉันก็ยังจิเอาปลาใส่ลงไปจ้ะ ทีนี้ก็ต้มไปจนกว่าว่าปลามันจิเปื่อยนั่นแหละ
เอาสาดมาปูนั่ง ยังกินข้าวยังแฮมเอ้ย
แฮมเอ้ย กินข้าวยัง
ตัดหน้ารถ
วันนี้ลูกหลานก็พากันมาเล่นเต็มบ้านเลยจ้ะแกเอ้ย ก็มีหลายช่วงหลายวัยจ้ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จิอายุไล่ๆ กัน ส่วนมากก็จิมีแต่ผู้หญิงเด้อ เด็กน้อยแถวบ้านฉันนี่นะ ผู้ชายก็มีไม่กี่คนดอกจ้ะ เสียงนี่แม่จะเวยเกี้ยวก้าวอย่างคักเลยแล้ว ก็พอให้คนเฒ่าหายเหงาไปจ้ะ
ออกมา นี่ ออกมา เอาว่ายังไงคะ แฮมเอ้ย มานี่เร็วหน่อยเนาะ
มาร์ตินครับ
แฮมเอ้ย ไหนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ไหนแฮม แฮม
ไหนแฮม
แฮม แฮม เรียกแต่แฮมอย่างเดียวอะ
ปากอะไร
ไหนเข้าไปทางไหน
ปากเป็ด
ไหนพี่เข้าไปทางไหน ไหนเข้าไปทางไหน
พอแต่ปลาเปื่อยแล้วแกเอ้ย ทีนี้ฉันก็จิตักทุกอย่างออกมาพักไว้ให้มันเย็นก่อนจ้า แล้วฉันก็จิเอาพริก กระเทียม หอมแดง แล้วก็กระชายที่เราต้มไว้นั่นแหละแกเอ้ย เอามาตำให้มันพอหยาบๆ จ้า หรือว่าใครจะใช้วิธีปั่นเอาก็ได้เด้อ เอาตามที่พวกแกสะดวกนั่นแหละ และถ้าใครอยากให้พริกแกงเป็นสีแดงสีส้มสวยเหมือนอย่างที่เขาขายกันนั่นนะแกเอ้ย ก็ใส่พริกเม็ดใหญ่ลงไปต้มนะจ้า แต่ว่ากับบ้านฉันนั่นน่ะมันไม่มีแกเอ้ย ก็มีแต่พริกเม็ดน้อยๆ แบบนี้แหละ ขืนใส่ให้มันซะแดงโล่ขนาดนั้นนะแกเอ้ย กินไม่ได้เลยแล้ว เผ็ดหูหลูบเลยล่ะจ้า เครื่องแกงฉันก็จิไม่ตำละเอียดมากดอกจ้า ก็จิตำแค่พอหยาบๆ เท่านั้นแหละ เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ฉันก็จิแกะเนื้อปลาใส่ลงไป แล้วก็ตำรวมไปกับเครื่องแกงที่ตำหว่างนึงนั่นแหละ พอแต่ตำเนื้อปลากับเครื่องแกงเข้ากันแล้ว ทีนี้ฉันก็จิเอาลงไปต้มกับน้ำที่เราต้มปลาก่อนหน้านี้แหละจ้า พอแต่ปรุงรสชาติถูกใจแล้ว ทีนี้ฉันก็จิโรยด้วยต้นหอมนี่แหละจ้ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ น้ำยาป่าปลานิล มาเด้อแกเอ้ย มากินขนมจีนละกันเด้อจ้า